วันทำบุญใหญ่ ที่เราจะได้เห็นพุทธบุตรมารวมกันเป็นเรือนแสนนี่ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวนะจ๊ะ คือวันคุ้มครองโลก แล้วนั้นก็จะมีเป็นช่วงๆแต่ว่าไม่ถึงระดับขนาดนี้นะจ๊ะ ในระดับแค่หลักหลายพันหรืออย่างมากก็เป็นหมื่น แต่นี่หลักแสนนี่หนึ่งปีมีครั้งเดียวคือวันคุ้มครองโลก ซึ่งเราจะได้ไปกราบอาราธนาพุทธบุตร สองหมื่นวัดทั่วประเทศและพระผู้ติดตามมาอีกนะจ๊ะ และพระที่เลิฟเลิฟกันเนี่ย สุดเลิฟกันเนี่ย ที่มาร่วมวันงานเนี่ย เป็นเรือนแสนทีเดียว เพราะนั้นโอกาสอย่างนี้นี่ ชาติหนึ่งจะมีสักกี่ครั้ง ที่เราได้มีโอกาสทำบุญครั้งเดียวนี้ได้ จำนวน เยอะแยะขนาดนี้นะจ๊ะ แม้แต่พุทธบุตรด้วยกันเองก็ยังไม่เคยเห็นกันเองได้ทราบแต่ข่าวคราว ว่ามีพุทธบุตรทั่วประเทศเนี่ยกว่าครึ่งล้าน ที่กระจายกระจายเป็นผู้ให้แสงสว่างกันอยู่ ทั่วประเทศสามหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศเนี่ย ไม่เคยเห็นกันเลย โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ท่านก็จะได้เห็นกัน ท่านก็จะให้ความเมตตากับพวกเราเนี่ยวางภารกิจ การงาน ซึ่งแต่ละวัดมีภารกิจมาก ใครว่า ขี้เกียจแล้วมาบวชเป็นพระได้ มาลองดูนะจ๊ะ จะเห็นว่า จะไม่มีเวลาว่างเว้นต่อการสร้างบารมีกันเลย ยิ่งเป็นพระสังฆาธิการเจ้าวาดหรือพระผู้ปกครองหรือโอ จะ มีภารกิจมากทีเดียวนะจ๊ะ มากๆเลยแหละ ทั้งภายในวัดทั้งนอกวัดทั้งงานคณะสงฆ์ส่วนรวมเนี่ย ท่านก็อาศัยความเมตตา มา เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา แล้วก็จะได้มีโอกาสได้มาพบปะกัน ทำความคุ้นเคยกันระหว่างพุทธบุตรกับพุทธบุตร ที่จะได้ปรึกษาหารือกันที่ จะทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ปฏิบัติผ่านมานั้นเราก็ ต่างคนต่างทำงานกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันไปเลยเนี่ย เราได้ทดลองทำกันไปอย่างนั้นแล้ว แต่ปรากฏว่ามันก็ได้ผล ดีต่องานพระศาสนาและมวลมนุษยชาติเนี่ยไม่เต็มที่ เพราะนั้นเราก็ คิดใหม่ทำใหม่ เอามารวมกันพุทธบุตรเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวัน ที่มีดวงเดียวอันนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นสัญญาที่ดีๆทีเดียว คือนอกจาก พุทธบุตร ภายในผืนแผ่นดินไทยแล้วเนี่ย ต่อไปเมื่อ เราสร้างที่รองรับพุทธบุตรทั่วโลกนะจ๊ะ หลักนิกายทั่วโลกเลยที่กระจัดกระจายไปเป็นผู้ให้แสงสว่าง แก่มวลมนุษยชาติมารวมกันได้เนี่ย จะเป็นเรือนล้านเลยถ้าเราสร้างมหารัตนวิหารก็ได้สำเร็จ เพราะนั้นรักษาลมหายใจให้ดีอาจจะทำใจใสๆทีเดียว ว่าเรา จะได้เห็นพุทธบุตรมารวมกันเป็นเรือนล้านหลากได้ง่ายทั่วโลก ซึ่งถือว่าเป็นการเห็นอันประเสริฐ น่าชื่นใจ และภาพนี้เพียงภาพเดียวก็สามารถปิดอบายไปสวรรค์ ได้ เมื่อเรานึกแล้วเราปลื้มอกปลื้มใจนี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราวอร์มวอร์มกันในวันคุ้มครองโลกก่อน เป็นหลักเรือนแสน ที่จริงเราจะอยากจะกราบอาราธนาท่านมาหมดทุกวัดนะแต่ที่รองรับเราไม่เพียงพอ นี่นะจ๊ะ จะมีอยู่เพียงครั้งเดียวมั้งในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบห้าใช่ไหมจ๊ะ อ่าสามหมื่นวัดทั่วประเทศในวันสลายร่างคุณยายอาจารย์ที่เราเห็นในภาพทุกๆวันในบทสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์นี่แหละ นั่นก็มีเพียงครั้งเดียวนะ ที่มารวมกันได้แต่หลังจากนั้นเราก็ ลดจำนวนลงเหลือสองหมื่น เพื่อให้ท่านได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ทั้ง ญาติโยมด้วยนี่นะจ๊ะ เพราะทำไมคุ้มครองโลกนี้มาเอาบุญใหญ่กันใครยังไม่ได้ร่วมบุญเนี่ยวัดละบาทหรือวัดละกี่บาทเนี่ยในสองหมื่นวัดรีบทำกันซะ นะจ๊ะ โอกาสนี้ยากความตายไม่มีนิมิตหมาย นี่ไม่ได้พูด ขู่นะแต่ความจริงมันเป็นเช่นนี้ จะพูดหรือไม่พูดมันก็เป็นเช่นนี้แต่ถ้าไม่พูดเราก็จะชะล่าใจจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท คิดว่าโอ้อายุขัยมนุษย์เฉลี่ยทั่วโลกเจ็ดสิบห้าปีเรายังเหลืออีกหลายปี หลายสิบปี แต่มันบ่แน่หรอกนาย ตายกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยเนี่ยออกจากครรภ์มารดาตายแล้ว อืม ออกมา โต เป็นหนุ่มน้อยกำลังน่ารักเอาไปอีกแล้วเป็นวัยรุ่นก็ตายได้ แปลว่า ทุกวัยเลยนะจ๊ะ ทุกวัยเลยไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ มีเวลาเท่ากันเลย ความตายไม่มีนิมิตหมายนี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องตอกย้ำซ้ำเดิมนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมาเอาบุญกัน วัดละบาทหรือวัดละกี่บาทก็ทำไปเถอะ แต่ควรจะทำให้ครบทุกวัด เราจะไปขยักเอาไว้ทำไม นะจ๊ะเอออย่าให้มัน ค้างค้างอยู่ในใจ พอมันค้างคาใจแล้วนึกมาทำไมเราไม่ทำให้มันครบ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำให้ครบเลย นี่เราเหลือเวลากี่วันนะจ๊ะ
ห้าสิบแปดวัน
อ่าที่จะถึงวันคุ้มครองโลก วันคุ้มครองโลกใหญ่ๆนั้นต้องมหารัตนวิหารเขาสำเร็จ วันนี้ก็มีสัญญาณที่ดีๆเห็นไหมจ๊ะโอ้ นี่พระมหาเถระพระเถระ จากประเทศภูฏาน
สา
ท่านได้ให้เกียรติเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา